อ่าที่แน่ๆเนาะเรามีแผนไว้ว่าเราจะพากันไปเที่ยวไทยอีกครั้งเนาะทุกคน ว้าก่อนสิมาฮอดได้เนาะ สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน
ก็มีข่าวดีพร้อมทุกคนก็คือแบบข่าวที่แบบรอคอยรอคอยสามปีเต็มทุกคนข่าวนี้คือแบบหลายคนก็ อ่าดีใจนำเฮาไปพร้อมเนาะทุกคนเนาะ
แมน แม่นอย่างน้องยูสิเอาผัวปะ
เออไปรอที่
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อสบายดียามยามแรงๆเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้อมื้อนี้น้องบอมก็สิมาในลุคแปลกๆเว้าบ่คอดเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามื้อนี้น้องบอมใส่รีเทนเนอร์อัดคลิปเนาะปกติน้องบอมจะบ่ใส่รีเทนเนอร์อัดคลิปเนาะเพราะว่าเว้าบ่คอดเด้เว้าบ่แจ้งเด้ค่ะใส่รีเทนเนอร์ทุกคนก็อดฟังไปก่อนเนาะ <laughs> มื้อนี้เนาะน้องบอมสิพาทุกคนไปเอาอ่าผลไม้ผลปลูกที่เฮือนหลังเก่าเนาะซึ่งน้องบอมจะกลับเวียงจันทน์แล้วเด้อมื้ออื่นเด้อทุกคน การกลับเวียงจันทน์ครั้งนี้ก็เป็นการตื่นเต้นแฮงเนาะซึ่งสิไปเฮ็ดหยังนั้นก็ต้องรอติดตามเบิ่งเนาะอ่าที่แน่ๆเนาะเรามีแผนไว้ว่าเราจะพากันไปเที่ยวไทยอีกครั้งเนาะทุกคนน้องบอมกลับเวียงจันทน์ครั้งนี้เนาะโอ้รู้สึกตื่นเต้นเด้อพี่น้องการไปเที่ยวไทยนะเป็นอีหยังที่ตื่นเต้นแฮงเนาะ สิไปกับไผนั้นก็ต้องรอติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวเราสิไปเอาอ่าหมากไม้ก่อนเนาะว่ามีอีหยังได้เป็นกินอยู่เฮือนหลังเก่าเราสิเอาไปฝากเพิ่นเนาะ สุดเมื่อเวียงสุดนี่นะน้องบอมสิบ่ได้เอาอันหน่อไม้ไปฝากเด้อเนาะ <laughs> คือหน่อไม้ปีนี้มันก็เข้าเดือนสิบแล้วเด้มันก็เริ่มอยากอึดๆเด้เนาะไปซอกก็ยากยากยากพี่น้องก็เลยว่าสิบ่ได้เอาหน่อไม้ไปแต่ว่าสิเอาแบบมักพุกเนาะยามนี้เป็นยามมักไม้เป็นมักพุกบ่มักขามบ่อีหยังต่างๆเราสิเอาไปตอนเพิ่นทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเอากันเลยเนาะ
ที่ไปใส่
นี่เอาเอาจักอันนี้บดเลยว่าสิมาข้อมักพุกมื้ออื่นสิเมื่อเวียง
เอาเอาเอามืออื่นมันทีเท่าไหร่
มื้ออื่นที่ที่เก้า
สิบเก้า เออไปเข้าไปประกาศวะ
แม่น
เมื่อก่อนแม่วะ
แม่น ยังคิดอยู่ที่เก้าแม่นบ่ว่าสิเก้าบ่ไหว <laughs> แม่นละมื้อที่แปด
อันคนที่ว่าที่เมื่อที่เมื่อที่เมื่อวะ
แม่นเฮาสิกลับก่อนเด้เพราะว่าเฮาต้องไปซ้อมยาง
อ๋อไปเสียงเลยเนาะ
อืม
ดังแล้ว เอา
คักเนาะ มันออกในนี้เลย
ใจอ่อนก็เป็นละ
เออ
ใจอ่อนก็เป็น
อ๋อขีบชีบก็เป็นแล้วได้แบบนี้นะพูน่ะ ว้า พูน่า โอ้ หุ่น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 เอาเอาขนมตกบัดนี้นะ โอ้ทาเบกโอ้ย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 โอ้ขยานเนี่ยพี่นาย <laughs> ทาเบกไหมวะหั่นน่ะ โอ้ใส่ตีนมาได้หันเบรกหัน อันนี้เป็นบรรยากาศยามแลงอยู่เหือนอาน้อยนะพี่น้อง โอ้โหสวยมาก ยักมืดได้แล้วเนาะตะเวนตกละน้องบอกว่าสิมาเอาสวยแล้วพอดีเฮ็ดเวียกเหือนพอดีแล้วก็พอดีคำนี่ค่ะว่าสิมาเอามาปลูกต้นนี่แหละทุกคนแซ่บๆมันยากเป็นใจอ่อนแต่ใจข้าวแต่มันมันก็บ่ได้แดงมันเป็นใจอ่อนนะ มีสองต้นเนาะต้นนี้อ่อนน้อยต้นต้นทางนั้นนะมันอ่อนหลายต้นทางนั้น มาเจ้าน้องบอมชิยังมาปลูกก่อนพี่ เอาไปซีมแนวละน้อยของเพิ่นเด้ <laughs> เบิ่ง หน่วยใหญ่ใหญ่ขนาด
ใจอ่อนก็เป็นนะดิ
มายักเอามาพุกแต่อันน้อยเอามาต้นให้โอ้ได้ครบเนาะที่จริงมาไล่กว่านี้
หัวกินไข่
<laughs> มาไล่เทือกว่านี้จึงได้ไล่หน่วย
หัวกินไข่เอามือนี่จังบ่ได้ซื้อ
โอ้โหสิไข่ก็มีแล้ว โอเคเนาะเดี๋ยวเราก็สิกลับก่อนเนาะทุกคน
ล่นลงมาที่เจ๊
ยางมายางมายางมา ยางมาสับกบอกคิวที่มา <laughs> โอ้ จะแม่นลิ้นแต่รถทีบเนี่ยเนาะสมือนี่เนาะบ่เฮ็ดหยัง
น้อยรถจักรมาไหมแม่ลูก
เฮ็ดจังใดจอดลงจอดลง
ขี่รถถีบน้อย เทื่อๆขี่รถคันใหญ่พุ่นนะ
วางรถลง เฮ็ดจังใดนี่นะ
ถูกก่อนลูกถูกก่อน
ก่อนสิเอาเฮ็ดจังใด
ถูถูกก่อน
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอันนี้เออเออเอาขนมเมียน
ถูแม่ลูก
ให้แม่น้อยไว้เอ้ยเอ
ถูขอบใจเด้
อ เอาไว้ไปกินยุ่งเหียนเด้อไปซื้อ
ไว้ไปซื้อเหียน
ยุ่งเหียนเด้อ
ได้หลายทีนี่
บ่ต้องซื้อกินอยู่พี่เด้อ เด้อ
โอ้เอาไปเหียนสิบพัน
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ว่าสิเอามาให้ ไปลิ้นนั่นออกพรรษา
หวาน
แน่เบิ่งมีนาก็บ่เห็นเอ้ามีนาไปซื้อวะ
ขอบใจ อยู่แต่ถึงเหียนบ่ให้มันลงมันลงมันก็ไปอยู่เล่นไปพูน
สบายดีตอนเช้าพี่น้องเช้าบรรยากาศบ้านเฮามื้อนี้เนาะน้ำหมอกเต็มเลยพี่น้อง มื้อนี้น้องน้องบอมก็เก็บยอดบักบวบอยู่นี่แหละอยู่ข้างหน้าเลยทุกคน <laughs> ว่าสิขึ้นไปเก็บยอดผักกูดงองอยู่สวนยางเนาะแต่ว่า ตื่นเช้าปานใดแล้วก็ยังบ่แจ้งอยู่แม่ก็เลยบ่ให้ไปเนาะ เพราะว่าสิกลับตอนช่วงแปดโมงทุกคน ก็เลยว่าได้เก็บผักอันยอดบักบวบนี่ไปฝากเขาเจ้าอยู่เวียงเอาเนาะ <laughs> ขอโทษเด้อที่ไปกินผักกูดงอง <laughs> มามาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้ออุ้ยมืดแท้ ข้าวเช้าของเฮามื้อนี้ก็จะมี <laughs> หมากแตงแล้วก็มีหน้าปลาน้อยหน้าหน้าปลาน้อยนี่ปลาน้อยที่หลงตอนมื้อนั้นแหละทุกคนแล้วแม่ก็ไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะมามากินข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวเช้ามีหยังเฮาก็บ่ายไปก่อนเนาะ <laughs> ฟ้าวเดี๋ยวใกล้สิฮอดโมงขึ้นรถละ ป้าเบิ่งกองเฮาฮับบ่ได้จริงๆพ่อก็ลมหลานอยู่เนาะเป็นจังไดแม่ไปลมอันอันนั้นเพิ่นไปบ่ ไปอืมพ่อกับแม่ก็สินำไปตามหลังเนาะพี่น้อง ซึ่งน้องบอมสิกลับมือนี้แล้วเนาะพุ่นหน้าพุ่น ลงกับล้านเพิ่น <laughs> ไปพี่น้องตอนนี้พ่อได้เนาะแม่ได้เนาะสิไปส่งเฮาเนาะ ไปหมดครอบครัวเลย <laughs> ไปโอเคไปเจอกันอยู่คิวรถเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหเกือบมาพอทันแล้ว ออกแปดโมงแท้วันนี้ ป้ารถคือเก้าแท้ ยานไปนำทาง <laughs> ยานมันสิบ่ฮอด เออฮอดสาธุฮอด ไปไปขึ้นไปนี่นะคือบ่เห็นคนเนาะเอาเครื่องขึ้นเลยซะ
เอ้ สิบโมงเขาออกว่ะ
เออสิบโมงก็ธรรมดาก็มาแต่ห้าหกเอ้ย อันนี้ออกจากโมง แปดโมงครึ่งว่ะ เอาเครื่องขึ้นเลยบ่เจ้าของรถอยู่ใส่แล้วบัดนี้ ไปเบิ่งบอนนางก่อน เต็มเลยทางนานี่ โอ้เต็มหมดละ โอ้คนนางเต็มหมดละ เต็มก็บ่เป็นอย่าง นั่งทางถึงคุณก็ได้มันจึงมันจึงเย็น สิเจ้าของรถ โดยเจ้าก็เดินทางปลอดภัยกลับมือหือนะ ขอบเจอเด้อ บ๊ายบาย แม่กับพ่อก็จิกลับแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมง แปดโมงสี่สิบนาทีเนาะรถเพิ่นก็ออกปกติแปดโมงครึ่งรถออกเนาะแต่ว่า บ่ค่อยได้คนแล้วเพิ่นก็เลยอ่านต่อเวลาเวลาไปประมาณสิบนาทีเป็นสี่สิบเนาะ แล้วรถก็ออกคนก็สิบ่หลายปานใดเนาะ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็น่าจะหลายอยู่ เฮาเมื่อเป็นวันพฤหัส โอ้ นี่แค่ แค่เริ่มต้น <laughs> นี่แค่เริ่มต้นนะเนี่ย กล้องจนว่าอยู่บ่เสาละ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่เวียงเนาะทุกคนถ้ามีอหย่างเด็ดๆน้องบอมก็สิถ่ายเนาะถ้าว่าบ่ได้ถ่ายไปนำทางย้อนว่า น้องบอมซากโทรศัพท์ไว้มื้อเช้านี่แล้วลืมเบิ่งว่าโทรศัพท์บ่เข้าก็เลยเฮ็ดให้แบตสิหมด ประหยัดเวลาไว้จักหน่อยไปฮอดเวียงละ โทรหาเขามารับบ่ได้ <laughs> เอาเพิ่นคือไปทางนี้บ่
ไปใส่ไปเวียงมาดิ
เออ ไปใส่น้ำมัน <laughs> ตกใจด้วยคิดว่าสิไปใส่สมบูรณ์ <laughs> ไปเวียงจันทน์คือมาทางนี้วะ
การเดินทางของเราครั้งนี้เนาะบอกเลยว่าทุลักทุเลแฮงขนาดว่าขั้นเริ่มต้นเนาะนี่เนาะก็ยังว่าหัวมุ่นหัวสั่นไปคนละทิศคนละทางเลยพี่น้อง ถ้าว่าไปฮอดเวียงจันทน์นี่บอกเลยว่าต้องได้ไปเอ็กโกตับไตไส้พุงอยู่โรงหมอแล้วล่ะ เส้นทางแต่ลองซานไปหาเวียงจันทน์ก็จะมีทางบ่ดีแด่ทางดีแด่ผสมผสานกันเนาะแต่มื้อนี้รู้สึกว่าทางบ่ดีหลายก่อน เส้นทางบางบ่อนเพิ่นกะกำลังแปลงไปเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ยามฝนเส้นทางก็อาจจะยากเปื้อนหลาย บางบ่อนก็จะมีขี้ฝุ่นเวลาขับรถสวนกันเนาะก็จะมีน้ำหมอกปรอยๆลงมาแด่
เวลา
จะบ่แม่นน้ำหมอกยามหนาวได้เป็นน้ำหมอกสีแดงนะทุกคน <laughs> เป็นคือกันบ่พี่น้อง เวลาขี่รถไปแล้วหนทางเป็นแบบนี้รู้สึกว่าอยากนอนอยากนอน พอหนทางดีแล้วบ่อยากนอน นอนไปนอนมารถตกขุมหัวไปฟาดใส่หลังคารถพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้ว่าเป็นนำหนทางบ่หรือว่าเป็นนำโซเฟอร์เฮาเกินร้อยเนาะ เดี๋ยวน้องบอมสิพาทุกคนไปรับชมบรรยากาศการเดินทางไปนำกันเนาะ
โอ้ย ในที่สุดก็ฮอดทางดีพี่น้อง นี่ ฮอดทางยางละ ตับไตเฮาจนเกือบปีนเนาะเฮ็ดอะดึก <laughs> เส้นทางครั้งนี้คือโหดร้ายแฮง โอ้ย ตับไตนี่โค้งตำกันจนสิมุนหมดละ ตอนนี้เพิ่นก็จอดให้คนลงเนาะ คนขึ้นคนลง เดินทางกันต่อยาวๆเลยบัดนี้ ทางก็สิดีๆได้แล้วเนาะ ได้แล้ว ตอนนี้ก็ฮอดบ้านพาวแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็แวะให้เข้าห้องน้ำซื้อของต้องของฝากไปตอนเขาเจ้าอยู่เวียง ได้แล้วขอบใจ ไป ไปเข้าห้องน้ำก่อน โอ้ย เมื่อย ตอนนี้ก็ฮอดเวียงจันทน์แล้วเนาะทุกคนไวปานขี้ตัว <laughs> แต่ก็ไปตรวจเด้อสี่ชั่วโมงเด้อนี่ จอดในเฮาอยู่ต้นไม้ใหญ่นี่เด้อ แม่นต้นไม้อยู่ทางหน้านี่เลย โอ้ยฮอดแล้ว โอ้เจ็บเจ็บ ต้นโตเมิดเมื่อยหมด ไปโล่งบัดนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องของเรา เป่าสีขาวเด้อ เออ เพิ่นเกือบไป <laughs> เพิ่นเกือบเอาเครื่องให้ทุกคนพอดีเออจะเอาเครื่องเขาเอาลงให้ป่ะ ตอนนี้ก็ ถ้าน้องยู่มาฮับเนาะ ป่านนั้นว่าสิออกมาแล้วยังบ่เห็นวี่แววว่า น้องยู่อยู่ใส่เลยทุกคน <laughs> โดยแม่ละ โอ้ มาฮอดละ ป้า ก่อนที่มาฮอดได้เนาะ สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน ป้าเอ้ยเบิ่งดูเบิ่งส้มน้ำมันใกล้ๆดูเลย เป็นยาวๆอยู่เนาะอยู่หน้าห้องเนาะ <laughs> บ่ได้ฟดบ่เออบ่ได้ฟดว่าซั่น <laughs> เสียงในหัวออกมา เสียงในหัวแค่เสียงในหัว ปานกูว่ามันอีพออยู่กูก็อีพอว่าเหมือนกันกูลกออกกูนี่หนาวสิเลย <laughs> อุ้ยแพ้เสียงในหัวว่าซั่น <laughs> ตอนที่น้องบอมกับมาฮอดเป็นที่ฮอดแล้วเนาะพี่น้องน้องบอมก็สิให้น้องอยู่มาไข่เบิ่งว่ามีหยังแด่
ไม่ได้เอามาฝาก
เอาเอาเกิบมาตอนบ้านไปเบิ่งอะไรบ้าน
แต่อัน
อ้าวเย่
ว้าว
เย่เด้ ขอบใจเด้
นบก่อนนบก่อน
ตูสบอมคุณ ตูสบอมเด้
เมียน
ขอโทษขออภัยทางหลังน้องอยู่หกๆเนาะเพราะว่าเพิ่นเมียนเครื่องในห้อง
มากปุกวันนี้นะ
แย่
บ่มังเกียง
อืม
เก่งนะ
มักมักส้มโอ
หัวไปอ่านกับ
ของไอพีได้ขนาดของไอพี
หัวไปอ่านกับปุก
<laughs> มีแต่เปลือกดอกว่า
ง่าย
มีแต่เปลือกดอกว่า
ป้าทุกคนได้หลายเนาะ
หน่วยใส่ตั้งให้อยู่ตั้งทางล่างเจ้า
เอาออกมาหมดเลยว่ะ
ออกมาหมดเลยก็ได้
บ่ออกมาหมดก็คือสิบ่เก็บมีแต่ปุกตกอันมัก
หน่วยใส่ตั้งทางล่าง
อืม
กล้วยซื่อๆก็มีแต่เหาะไปประเดียวแล้วก็แล้ว
เออ เอาเอามากนึงออกมามันบ่บ่เอามีมากนึงมากบ่ได้ปอกนะ
เกิบลูก เกิบ
บ่ได้ปอกว่ะ
เออ
นึกว่าปอก ลูกกองดิ
บ่ยากบ่ยาก
อืมแมน
บ่ยากนะ ไปมูลิ้นแดง
เห็นบ่
ไปมูลิ้นแดง เนาะจะน้อยก็จะไม่คุย
นี่เนาะ
บ่แม่นบ่แม่นมากน้อยๆมากน้อยๆคนฮู้บ่เอาออกคนออกเอาบ่ฮู้
นี่
เออเออมักนั่นแหละ
มาคุกกันเลยนะ
มักพุกเฮา
สีแดง
เฮาพัดบ่ได้เอามาบ่มักพุกเฮามันบ่ได้เอามาให้เจ้ากินต่อ
โอเคทุกคน น้องบอมมาฮอดแล้วเด้อเรารอติดตามตอนน้องยูไปฮับเอาน้องบอมเด้อว่าสิเป็นจังใดเนาะทุกคนเนาะ
ลูกหลานไล่เนาะ
เออลูกหลานหลายขนาดนะ
อืมลูกเลยนี่นะ โอเคเนาะพี่น้อง
ญาติกันเอาหอกบาตายแท้สุนะ
เดี๋ยว
เราบุกบานอยู่ไหนให้มันน้องไป
โอ้
เอาบานน้อยอยู่ไหนมันนะ
โอเคทุกคนคลิปนี้น้องยูกับซีลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อ
ห่วงอีกแดดอะไรกันนะ
เราจะเอามาเข้าลิ้นนะเด้อเนาะบัดนี้
น้องนี่โอ้ยโมเมนนาไปหือกระเดอนี่หนักที่จ่ายเต็มหน้าเนี่ย
ล้ม
มันเอามือ
โอเคเด้อพี่น้องคลิปนี้น้องบอมน้องยูกับศิลาทุกคนไปก่อนเด้อจังไดก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดีเด้อเรื่อง อี พี ต่อไปเนาะว่าน้องบอมขึ้นมาเวียงจันทน์ครั้งนี้ด้วยเหตุผลอะไรเนาะทุกคนเนาะ อี พี ต่อไปมาเจอกันใหม่เด้อทุกคนบ๊ายบาย
แต่ที่แน่ๆเรามีแผนการว่าจะไปเที่ยวไทยเนาะน้องยูเนาะ
แม่น
สิไปใส่นั่นก็ต้องรอลุ้นรอติดตามรับชมไป
แล้วก็มีข่าวดีพร้อมทุกคนก็คือแบบข่าวที่แบบรอคอยรอคอยสามปีเต็มทุกคนข่าวนี้คือแบบหลายคนกะ
อ่าดีใจนำเฮาไปพร้อมเนาะทุกคนเนาะ
แม่น แม่นหยังน้องยูสิเอาผัววะ
เออไปรอติดตาม อี พี ต่อไปพี่น้อง
บ๊ายบาย